ค่ะอ่ะมาหมดยัง
อ่ะหมดแล้วเรื่องคุณ
ไปต่อเรื่องกัญชา
กัญชา
ขอเรื่องกัญชานิดนึงกันละกันนะคะ วันก่อนมีคนแชร์คลิปอันนี้ คลิปที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยแกไปเดินขบวนอะ
อ๋อไปเดินรณรงค์
อ๋อ แกไปเดินรณรงค์เรียกร้องให้รัฐบาลเอากัญชาออกจากยาเสพติด และตอนนั้นนะ แกบอกว่าแกเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณกัญชาเลยนะ
อืม
เพราะว่ากัญชาทำให้แกหายจากโรคลมชัก แกก็เลยไปร่วมรณรงค์เนี่ยนี่เห็นไหมใส่ผ้าผูก
ผูกผ้าพันคอสีเขียวด้วย
สีเขียวด้วยนะคะ
สายเขียวเป็นสายเขียว
แต่ทำไมพอมาถึงปีนี้ 2566 คุณพิธากลับบอกว่าเราต้องเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดล่ะ
เนี่ยคนที่เขารณรงค์เรื่องต้องบอกว่าเขารณรงค์เรื่องกัญชาทางการแพทย์นะคนที่เขารณรงค์กันอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์เดชาสิริพัฒน์ค่ะประธานมูลนิธิข้าวขวัญและท่านก็เป็นผู้ที่เรียกร้องให้เอากัญชาจากยาเสพติดแล้วก็ทำน้ำมันกัญชาสูตรอาจารย์เดชาเนี่ยแจกให้กับชาวบ้านเนี่ยนะคะท่านขับเคลื่อนเรื่องนี้มาโดยตลอดท่านโพสต์
ครับ
Facebook พูดถึงคุณพิธาบอกว่าวันนี้มีนักข่าวเดินทางมาสัมภาษณ์ผมในฐานะหมอพื้นบ้านที่ใช้กัญชา เขาถามว่าถ้ารัฐบาลชุดใหม่เอากัญชาเข้าบัญชียาเสพติดจะทำยังไงอาจารย์เดชาก็เลยย้อนอดีตให้ฟังค่ะไม่ได้นานมากนะคะเมื่อปี 62 ที่ผ่านมานี่เองแล้วก็บอกว่าก็แปลกเนอะเพราะว่าคุณพิธานี่ก็ไปเดินกับผม
อืม ฮะ
ผลักดันเรื่องเอากัญชาจากยาเสพติดนั่นแหละไปเดินรณรงค์ด้วยกันแล้วก็ได้ปราศัยกับผู้ร่วมเดินว่าเขาเนี่ยเป็นหนี้กัญชาเพราะว่าทำให้หายจากโรคลมชักแต่ถ้าปีนี้คุณพิธาได้เป็นนายกแล้วเอากัญชากลับเข้าบัญชีอีกผมก็จะเดินรณรงค์เอากัญชาออกจากยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งแล้วปีนี้ผมเชื่อเลยว่าคุณพิธาจะไม่มาเดินกับผมเหมือนกับปีก่อนหน้านั้นแน่นอน ลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ที่ผมมาวันนี้ก็คือผมเป็นผู้ป่วยลมชักเป็น1 ใน 500,000 คนทั่วประเทศไทย1 ใน 39 ล้านคนทั่วโลก
ครับ
ที่ต้องการที่จะสร้างความเข้าใจแล้วก็อธิบายแล้วก็บอกต่อแล้วก็คอยช่วยกันเป็นหูเป็นตาในสังคมว่าการที่เรามีกัญชาเข้ามาใช้เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อที่จะเอามา มอมเมากันเองหรือว่ามาเพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพในแรงงานน้อยลงไม่ได้มาเพื่อที่จะทำให้เกิดการเมาแล้วขับเรา
ครับ ครับ
ใช้อย่างมีการควบคุมใช้อย่างมีความรู้แล้วก็ มีหน้าที่ที่จะเผยแพร่ความ
ครับ
เข้าใจของเราแล้วก็แพทย์แผนไทยของเราออกไปให้ คนในสังคมรับรู้แล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆ ก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องคอยรณรงค์แล้วก็สำหรับผมในฐานะที่เป็นผู้ป่วยด้วยแล้วก็เป็นผู้แทนราษฎรด้วยก็มีหน้าที่ที่จะผลักดันทั้งในสภาแล้วก็นอกสภา
ครับ
นอกสภาก็อยู่กับทุกคน
ครับ
ในตรงนี้ในฐานะผู้ป่วยหนึ่งคนที่เคยได้รับประโยชน์กับมันมา
อืม
แต่ว่าในสภาเนี่ยมันก็มีกลไกของมัน
ครับ
ไม่ว่าจะผ่านกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถาม
ครับผม
ถ้าเป็นฝ่ายบริหารก็สามารถที่จะทำได้เป็นฝ่ายค้านก็สามารถที่จะทำได้
ครับผม
ก็มีความจำเป็นตรงนี้เพื่อที่จะผลักดันออกมาจากที่ตอนนี้ มัน อนุญาตแต่จำกัดแค่กลุ่มคนกลุ่มนนอาจจะต้องทำให้เกิดการเสรีขึ้นแล้วก็ไปจำกัดกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแทนแต่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นการพลิกกระดานจากขาวในดำให้เป็นดำในขาวเนี่ยมันก็อาจจะพอช่วย
คุณพิธาครับ ครับไม่เอากัญชาเสรีครับพี่ โอ้โห ไม่เอากัญชาเสรีไม่เอากัญชาเสรีสุดโต่งไม่เอากัญชาเสรีสูญญากาศเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดแล้วควบคุมให้ประโยชน์มากกว่าโทษชัดพอไหมครับพี่